ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันเข้าพรรษา วันนรกหยุดสอบสวนวิญญาณ หรือวันปลอดนรกกาล ท่านพญายมราชฝากบอกญาติทุกคนให้ทำบุญแบบนี้ แล้ววิญญาณเขาจะได้รับบุญทันที วันนรกหยุดสอบสวนวิญญาณ วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ถามท่านลุงพญายมราช ฉันเลยถามว่า ลุง วันนี้หนุ่มเหมือนเด็กอายุสิบแปด ตามธรรมเนียมเทวดาหรือพรหมเขาไม่แก่ ท่านบอกว่า วันนี้ผมปลอดภาระนรกการครับรู้จักนรกการไหม อย่างคนรับราชการ ท่านบอก วันนี้หยุดราชการ ที่นั่นเขาปลอดนรกการ ถามว่า ลุงปลอดกี่วันล่ะ ท่านบอก ปลอดสามวัน คือ วันขึ้นสิบสี่ค่ำ วันขึ้นสิบห้าค่ำ กับแรมหนึ่งค่ำ ก็เลยถามว่า ปีหนึ่งมีการปลอดกี่ครั้ง ท่านบอกสี่ครั้ง วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา หมายความว่าในสี่จุดไม่มีการสอบสวนกัน ก็ถามท่านว่า ถ้าลุงไม่มีการสอบสวนก็แสดงว่าผู้ที่ตายยังเรียกว่าสัตว์นรกไม่ได้นะ เพราะเขายังไม่แน่ว่าผิดหรือไม่ผิด ฉะนั้นผู้ที่รอการสอบสวน ลุงเขาปล่อยเป็นอิสระใช่ไหม ท่านบอกว่า ใช้คำว่าปล่อยน่ะไม่ถูก เพราะทุกคนเขาเป็นอิสระหมด ไม่ถือว่าเป็นนักโทษ แต่ว่าเท่าที่เขาไปรวมอยู่ที่นั่น เขาทราบว่าจะมีคนสักคนหนึ่งคอยช่วยเหลือเขาไม่ให้ลงนรก เขาไปรอการสอบสวน เราไม่สอบสวนเขาก็ไปตามเรื่องของเขาไปหาญาติญาติ ก็เลยถามว่าในขณะที่เขาออกมาได้อย่างนั้น และถ้าญาติเขาจะบำเพ็ญกุศลให้จะได้ไหม ท่านก็บอกว่าถ้าญาติฉลาดทุกคนได้หมด และก็ไม่ต้องลงนรก ถามว่าทำยังไง ท่านก็บอกว่าทำบุญอุทิศเฉพาะออกชื่อตรงคนนั้นเลย แต่มันก็ไม่แน่นัก บางทีบาปหนา บางทีไม่ได้รับ ท่านบอกให้ฝากพญายมว่าดังนี้ การอุทิศส่วนกุศลคราวนี้ ถ้าบุคคลนั้นไม่ได้รับ ขอฝากพญายมไว้ด้วย ถ้าพบคนนี้เมื่อไร ขอบอกให้เขา โมทนาทันที อันนี้ถ้าเขาผ่านสำนักผม ผมจะบอกให้เขาโมทนาทันที เรื่องก็จบเท่านี้ การถวายเทียนเข้าพรรษา หรือว่าถวายกระแสไฟในพระพุทธศาสนาเหมือนกัน อย่างนี้ถ้าเกิดเป็นเทวดาจะมีรัศมีกายสว่างมาก ถ้าบรรลุมรรคผลจะเป็นบุคคลผู้เลิศในทิพจักขุญาณอย่างพระอนุรุทธะ พระอนุรุทธะท่านได้ถวายเทียนเข้าพรรษาตลอดมา ถวายพระประทีปโคมไฟ วัดไหนมืด ชอบถวายตะเกียงบ้าง น้ำมันบ้าง ให้มีแสงสว่าง ต่อมาในชาติสุดท้าย เมื่อเป็นพระอรหันต์ วิชชาสาม ท่านสามารถมีทิพจักขุญาณ สว่างกว่าพระอรหันต์ทั้งหมด แม้แต่พระอรหันต์ ปฏิสัมภิทาญาณ ก็ยังสู้มิได้ อีกประการหนึ่ง ถ้าท่านทั้งหลายไปเกิดเป็นเทวดา เป็นนางฟ้า เป็นพรหม ก็จะมีรัศมีกายสว่างมาก เพราะเทวดานางฟ้า และพรหม เขาถือรัศมีกายเป็นสำคัญ เขาไม่ถือเครื่องแต่งกายเป็นสำคัญ องค์ไหน ถ้ามีรัศมีกายสว่างมาก องค์นั้นมีบุญมาก เมื่อมีจิตใจเลื่อมใส ได้ทำการบูชาเช่นนี้ พระชินสีตรัสว่า มงคลอันสูงสุด ดังพระบาลีว่า ปูชา ปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาบุคคล ผู้ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด อันหนึ่ง ชื่อว่าได้ขวนขวายในกิจ อันปราศจากโทษ ความเดือดร้อนในภายหลัง มิได้ ย่อมได้รับผลพิเศษทั้งในโลกนี้ และโลกหน้า การถวายเทียนพรรษานี้ เป็นโบราณประเพณีที่ทำสืบๆกันมาเป็นเวลาช้านาน เมื่อถึงฤดูเข้าพรรษา ภิกษุทั้งปวง ต้องจำพรรษาในอาวาสของตน สามเดือน พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจึงได้จัดทำเป็นกุศลพิธีขึ้น เมื่อนำเทียนไปถวายพระสงฆ์แล้ว ท่านก็จะได้จุดบูชาต่อหน้าพระประธานในอุโบสถ ส่งผลให้ผู้ถวายย่อมได้อานิสงส์ คือ หนึ่ง ทำให้เกิดปัญญาทั้งชาตินี้และชาติหน้า เปรียบเหมือนแสงสว่างแห่งเทียน สอง ทำให้สว่างไสวรุ่งเรือง ผู้ถวายย่อมทำให้มีความรุ่งเรือง ด้วยลาภ ยศ สรรเสริญ สาม ทำให้คลี่คลายเรื่องราวต่างๆ ที่มีปัญหาให้ร้ายกลายเป็นดี สี่ เจริญไปด้วยมิตรบริวาร ห้า ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย หก เมื่อจากโลกนี้ไปย่อมมีกายทิพย์อันสว่างไสว เจ็ด เมื่อลาลับโลกนี้ไปย่อมไปสู่สุคติสวรรค์ แปด หากบารมีมากพอย่อมทำให้เกิดดวงตาจักษุ คือปัญญารู้แจ้งเข้าสู่พระนิพพาน ว่าด้วยเรื่องของวันเข้าพรรษานั้นเป็นวันสำคัญในพุทธศาสนาวันหนึ่งที่พระสงฆ์อธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่งตลอดระยะเวลาฤดูฝนที่มีกำหนดเป็นระยะเวลาสามเดือนตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่นหรือที่เรียกติดปากกันโดยทั่วไปว่าจำพรรษาพรรษาที่แปลว่าฤดูฝนจำแปลว่าอยู่ ในช่วงวันเข้าพรรษาถือเป็นอีกวันที่พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ถือโอกาสเข้าวัดทำบุญฟังเทศน์แต่อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่เรามักจะเห็นพร้อมๆกันกิจกรรมการทำบุญคือการถวายเทียนพรรษาในอดีตมีเรื่องเล่าในระหว่างวันเข้าพรรษาพระภิกษุสงฆ์จะไม่สามารถไปจำวัดที่อื่นได้และประกอบกับว่าในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนวัดในต่างจังหวัดไม่มีไฟฟ้าใช้ต้องอาศัยแสงสว่างจากเทียนญาติโยมจึงมีการถวายเทียนในวันเข้าพรรษาเป็นที่มาของการแห่เทียนเข้าพรรษานั่นเอง น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์หลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำ และขอขอบพระคุณขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้จัดทำเรื่องราวดีๆแบบนี้นำมาเผยแผ่ให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันและขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ